ครับ
สวัสดีครับเดีย
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เดียมาแบ่งปันเกี่ยวกับเคสด้านโรคไหนครับเดีย
เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องภูมิ ครับเป็นโรคงูสวัดครับ คือ
อืมงูสวัด
เดียเพิ่งกลับไปที่ลำปางนะครับเพื่อไปเยี่ยมอาม่าของแอมเนาะ คืออาม่าอายุ87แล้วครับก็ติดเชื้องูสวัดเพราะว่าร่างกายไม่มีภูมิ ทานยาหมอประมาณ2อาทิตย์นะครับก็ไม่ดีขึ้นมีอาการแสบปวดแผลปวดตามแนวเส้นประสาทตลอดเวลาก็ร่างกายอ่อนแรงไม่มีแรงนะครับ
ค่ะ
ก็สาเหตุหลักๆเนี่ยที่เดียลองเข้าไปค้นคว้าข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับโรคประจำตัวโรคเรื้อรังเบาหวานหัวใจไตนะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ายาหมอก็เอาไม่อยู่แล้ว ท่านปวดก็เลยตัดสินใจให้ลองทานอูมิกับฮาร์ทแล้วก็ปรึกษาพี่โจว่าจะต้องทานเท่าไหร่เดียให้อาม่าทานเนี่ย อูมิ5ซองฮาร์ท1ซองนะครับก็
อืม
ผ่านไปได้5วันนะครับ แล้วก็อาการปวดลดลง แล้วก็อาม่าทานขอทานต่อเนื่องเลยอร่อยมากเดี๋ยวเดีย ขออนุญาตแชร์ให้ดูนะครับเพราะว่าเพิ่งไปเก็บเคสที่ลำปางมาเลย นี่นะครับเห็นไหมครับแผลเป็นเยอะมากนะครับ บวมปวดก็ให้ยาหมอกินทุกอย่างก็ไม่ดีขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยครับ เอาอูมิ <laughs> ให้ทานเลย ทานทั้งอูมิทั้งฮาร์ดนะครับแล้วก็เนี่ยครับทานได้5 วันแผล้แห้ง
โอ ที่แดงแดงลดเลยอ่ะ
ใช่ครับก็คือ5วันนะแผลแห้ง ครับตอนเนี้ย ล่าสุดที่กลับไปลำปางก็ประมาณ2อาทิตย์ละจากที่ให้ทานนะครับก็ลุกมาทานเองเลย มีวิดีโอรีวิวด้วยครับ อร่อยไหมครับ
ค่ะอร่อยค่ะ ค่ะใส่ปากค่ะ ใส่ปากกินค่ะ นี่น้ำ ให้หมด เอาให้เห็นเห็นด้วยนะ
โอเคสรุป
โอเคครับ
รวมกี่วันนะครับที่อาม่าอาการหายแบบนี้
หายเลยประมาณ2อาทิตย์ครับแต่ว่ากินได้ทานอูมิ5 วันเนี่ยแผลแห้ง
หนึ่งอาทิตย์ แต่ว่า5 วันเนาะที่ แผลแห้ง
ใช่ครับ
เห็นชัดเลยว่าอาการแดงของอาม่านี่คือ หายเลยอ่ะคืออาการที่แบบแดงการที่ผิวเราแดงมันแสดงว่ามันมีการอักเสบมากเนาะ
หายครับ เนี่ย ใช่ครับ
อันนี้ก็คือพออาม่าทานอูมิ5ฮาร์ท 1
ฮาร์ทหนึ่งครับ
ใช่ไหมครับผ่านไป 5วัน
ใช่ ครับ
อาการแดงแบบนี้เนี่ยดีขึ้นเลยนะครับแล้วก็แผลแห้งแล้วก็ทาน2อาทิตย์อาม่าคือลุกขึ้นมานั่งแรงใช้ชีวิตปกติได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับขายขนมได้เหมือนเดิมเลยฮะตอนนี้
ขายขนมได้เหมือนเดิม
ครับ
โอ้โหสุดยอดถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจเนาะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวอีกหนึ่งเคสนะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งอันนี้ดีมากเลยเพราะว่าอาม่าอายุ87แล้วถ้าทานแบบเม็ดแบบผงก็น่าจะลำบากพอสมควร
ครับ
พอด้วยความที่เป็นเจลเนาะดูดซึมดียังไม่พอยังทานง่ายอีกด้วยนะคะก็ขอ แสดงความยินดีกับครอบครัวเนาะแล้วก็ดีใจด้วยที่อาม่าดีขึ้น
ครับ
ภายใน5วันแล้วก็2อาทิตย์ก็ หายเลยโอ้สุดยอดมากกับเคสงูสวัสด์นะครับขอบคุณน้องเดียมากเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.